โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิป Killing Floor 2 ในครั้งนี้นะครับ ก็ ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาเล่นแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา บอกวิธีในการเสกปืนนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราจะ ทำได้ในโหมดโซโล่เท่านั้นนะครับ ถ้าเราไปเล่นใน multiplayer หรือว่าไปเก็บเวลเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปเสกปืนแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งไอการเสกปืนเนี่ยมันมีข้อดียังไงก็คือว่าสมมุติว่า คุณผู้ชม ไม่ได้ซื้อปืน DLC นะครับผมแต่ว่าอยากจะลองทดสอบปืนนะครับว่าปืนนั้นมันยิงยังไงมันใช้งานยังไงนะครับผมคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะไปซื้อหน้าร้านได้ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าหากว่าใช้วิธี พิมพ์ command เข้าไปนะครับผมเราสามารถที่จะเสกปืนนั้นออกมาใช้ได้ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะลองทำให้ดูประมาณ 3 ปืนแล้วกันนะครับ ก็ สำหรับวิธีในการเสกแล้วก็การพิมพ์ Command Console ก็ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ต้องแบบ พิมพ์ผสมคำอะไรนิดนึงครับไม่ยากเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย ก็เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ มากดเริ่มเกมก่อน ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมอยู่ในด่านทดสอบนะครับผมด่าน Rimili Test Map นะครับ โอเค เดี๋ยว เริ่มต้นเลยนะครับผม คุณผู้ชมจะต้องเปิดหน้าคอนโซลขึ้นมานะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆเนี่ยกดปุ่มไหน แต่ว่าของผมจะกด F3 นะครับ โอเคครับผมทีนี้ผมกด F3 ปุ๊บสังเกตว่าด้านซ้ายล่างนะครับ มันจะมีแถบขึ้นมานะครับ ให้เราพิมพ์ พวกคำสั่งลงไปนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรก็ว่าไปนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ผมอย่างแรกเลยคือเราต้องพิมพ์เปิดระบบการ enable cheat นะครับผมหรือพูดง่ายๆเลยก็คือเปิดสูตรโกงนะครับ แต่ตรงสูตรโกงตรงนี้มันไม่ได้เป็นโกงแบบโกงเกมอะไรอย่างนี้นะครับผมมันเป็นแค่เป็นการเปิดระบบให้รู้ว่า หลังจากนี้เราจะเสกปืนแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าการเสกปืนเนี่ยมันทำได้เฉพาะในโหมดโซโล่นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่มองว่ามันเป็นการโกงสักเท่าไหร่นะครับมันเป็นแค่การทดลองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพวก คำต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคำอธิบายแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าหากว่า พิมพ์ใน description เดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับผมโอเค เดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปทีละอย่างนะครับ อย่างแรกเลยย้อนกลับมาที่ การ enable cheat นะครับผมวิธีก็คือให้เราพิมพ์ E N A B L E นะครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีข้อความขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็พิมพ์ตามไปเลยก็ได้ครับ enable cheat ตามนี้นะครับ แล้วก็กด enter ปุ๊บ ทีนี้มันจะมีข้อความขึ้นซ้ายล่างนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราพิมพ์คำสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขั้นต่อไปแล้วกด F3 อีกครั้งนะครับ ทีนี้เราจะมาพิมพ์คำสั่งในการเสกปืนแล้วนะครับ ก็อย่างเริ่มต้นเลยนะครับ ผมให้พิมพ์ว่า give weapon นะครับผม weapon โอเค ทีนี้ คำว่า give weapon นะครับผมจะเป็นประโยคหลักนะครับผมไม่ว่าคุณผู้ชมจะเสกปืนแล้วก็ตามนะครับผมให้พิมพ์ว่า give weapon ไว้แบบนี้ก่อนนะครับแล้วจะต่อด้วย weapon class นะครับผมที่มันยาวเหยียดเนี่ย ผมจะให้คุณผู้ชมไปดูโค้ดนี้ในเว็บไซต์แล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ดูนะครับซึ่งในลิงก์นี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเข้ามาเนี่ยให้กด ตรงขยายนะครับผมตรงด้านขวานะครับซึ่งผมจะทำรูปให้ดูนะครับ ให้คุณผู้ชมกดที่ตรงขยายนะครับผมแล้วหลังจากที่กดขยายเนี่ย ให้สังเกตนะครับผมด้านซ้ายจะเป็นชื่ออาวุธนะครับผมตั้งแต่ 9 มม โดชินคัน <laughs> ขออภัยนะครับถ้าอ่านออกเสียงผิดนะครับผมแล้วก็พวกอาวุธต่างๆนะครับผมฟอสฟังฟาร์มาส minigun อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับทีนี้ด้านขวานะครับผมด้านขวาที่เขียนว่า kf game content .kfweap นะครับผมก็คือเป็นโค้ดของปืนนั้นนั่นเองนะครับเป็นโค้ดที่เราจะ เสกมานะครับผมซึ่งเราจะใช้โค้ดด้านขวานะครับผมให้คุณไป copy มาเลยนะครับแล้วเอามากดวาง ต่อจากประโยค give weapon นะครับผมซึ่งอย่างในนี้นะครับผมจะเขียนว่า give weapon แล้วก็ space bar นะครับแล้วก็เราก็กด Ctrl V ได้เลยปุ๊บเห็นไหมครับอย่างนี้ผมจะเสกปืน Rhino นะครับผมก็ไปก๊อปโค้ดของ Rhino มาก็คือ kfcontent.kfweap pistol underscore โอเคมันก็จะยาวนิดนึงนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ก๊อปไปเลยนะครับแล้วผมก็กด enter ปุ๊บ ผมก็จะถือ Rhino อยู่ในมือเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ผมไม่มี DLC ปืนนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ถืออยู่ในมือแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ฟึบโอเคเดี๋ยวเราจะลองอีกสัก2อย่างนะครับผมต่อไปผมจะเสก Dual Glock นะครับผมก็คือเป็นปืนก๊อก 18 นะครับผมที่ยิงรัวได้นั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับผมให้เรากด F3 ขึ้นมานะครับแล้วก็ give weapon นะครับ GIVE ปกติมันจะขึ้นมาให้เลยนะครับแบบนี้ คือ ถ้าเอาแบบ safe ๆผมแนะนำว่าให้พิมพ์ตามไปก็ได้ครับ give weapon space bar แล้วก็ไปก๊อปโค้ดของตัวก๊อก18 มานะครับ โอเคแบบนี้นะครับผม give weapon แล้วก็ space bar ทีหนึ่งแล้วก็ต่อด้วย game content ปุ๊บอันนี้คือผมก็ไปก๊อปมานะครับแล้วก็กด enter เราก็จะได้ก๊อกคู่มาเลยนั่นเองนะครับแม่ ก็แน่นอนนะครับผมว่าในห้องนี้เราสามารถเอามาใช้ในการ ทดสอบยิงได้นะครับ ผมลองให้ดูเลย ใครที่ยังไม่เคยเล่น แบบนี้นะครับหมายถึงว่ายังไม่มีแบบนี้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปลองโหลดกันมานะครับซึ่งวิธีโหลดผมขออภัยนะครับผมเคยลงไว้นานมากแล้วผมจำไม่ได้ขอโทษด้วยจริงๆนะครับชื่อ map มันชื่อว่าข้างบนซ้ายเลยนะครับผม Remily Test Map นะครับซึ่งมันดีตรงที่ว่าเราเอาไว้ใช้ในการ ทดสอบอะไรต่ออะไรได้นะครับผมจะเสกมันออกมา โอเคเราก็มายิงเล่นได้ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นการยิงเล่นแบบ ต้องบอกว่ามันเป็นการแบบ enable cheat นะครับผมเป็นเปิดสูตรการโกงนะครับเพราะฉะนั้นในเกมเนี่ยเรายิงไปเนี่ย EXP ไม่ขึ้นนะครับผม <laughs> ไม่ต้องคิดว่าแบบมาเสกปืนแล้วก็มายิงปั๊มเวลนะครับผมมันไม่ขึ้นนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวเราลองอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปผมจะลองกับ minigun เป็นปืนสุดท้ายนะครับผมเหมือนเดิมครับผมกด F3 ขึ้นมาแล้วก็ GiveWeapon ก็ Space Bar แล้วก็วางโค้ดของ minigun ลงไปนะครับ กด Enter ครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ได้ minigun มาแล้วนะครับผม สาดเข้าไป เรียกมอน <laughs> ยิงเล่น โอเคครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิป นี้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สูตรโกงเนี่ยไม่ใช่เรียกว่าสูตรโกงดิเป็นแบบเหมือนเรามาทดสอบอะ <laughs> ไอ้สูตรพวกนี้มันทำได้เยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเราเป็นอมตะหรือว่า เสกกระสุนไม่จำกัดเสกเงินเสกมอนอะไรมันทำได้หมดเลยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ย คลิปนี้มาสอนแค่ อ้าว <laughs> หลักๆเนี่ยคลิปนี้มาสอนแค่เรื่องของ การเสกปืนก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเผื่อว่าเพื่อนๆแบบอยากลองปืนไหนที่เราไม่มี DLC นะครับจะได้ เข้ามาลองกันได้ด้วยวิธีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอลองทำอะไรให้ดูอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอยิง bloater ให้หมดก่อน โอเคจริงๆมันมีสูตรในการเสกอาวุธทุกอย่างด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะลองให้ดู สมมติว่าคุณผู้ชมแบบพี่ขี้เกียจแบบมานั่งกรอกโค้ดทีละอันน่ะแบบอยากได้ปืนทุกอันเลยเงี้ยทำได้ไหม บอกก่อนว่าทำไม่ได้นะครับผมพวกปืน DLC เนี่ยเราจะต้องพิมพ์โค้ดเองนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้ปืนแบบเยอะๆนะครับหมายถึงว่าปืนของ ทุกอาชีพแบบเป็นปืนหลักนะครับเรามีโค้ดที่จะใช้ในการเสกปืนทุกกระบอกได้นั่นเองนะครับผมขอโทษครับ ก็คือให้พิมพ์โค้ดนี้ลงไปนะครับ all ALL แล้วก็ต่อด้วย weapons <laughs> อันนี้นะครับ ผมพิมพ์เองเลยดีกว่าหมดเรื่อง PONS โอเค สูตรนี้นะครับผม all weapon นะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมพิมพ์แล้วกด enter ไปนะครับผลที่ได้ก็คือ เกมมันจะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าอาวุธของเราก็คือเราจะมีอาวุธทุกอย่าง ตามคลาสปกติเลยนั่นเองนะครับมีทุกอย่างจริงๆนะครับเดี๋ยวผมลองโยนเล่นให้ดูเลย โยนเข้าไปอ่ะ
Start. Now finish the job. Ready.
โยนจนค้าง <laughs> อาจจะโยนรัวไปหน่อย ทิ้งไปทิ้งไป โอเค เป็นไงบ้างครับผม เราเรียกได้ว่ามีเป็นคลังแสงเลยนั่นเองนะครับ ก็ ผมทวนให้อีกครั้งนะครับผมก็คือกด F3 แล้วก็ O A L L นะครับ แล้วมันจะมีคำแนะนำขึ้นมา Weapon Enter โอเค เราก็จะมีปืน ทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับผมไปลองทดสอบกันได้นะครับผม ก็แต่จริงๆ ปืนพวกนี้มันอยู่ในโหมดปกตินะครับ เรา ไม่ต้องพิมพ์สูตรนี้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าประเด็นหลักวันนี้ที่ผมทำคลิปมาเนี่ย เพื่อเป็นการสอนให้สปอนพวกปืนพิเศษพวกปืนพวกนี้มากกว่านะครับ อันนี้ถ้าสงสัยว่าผมกด F3 แล้วผมพิมพ์ทันทีได้ไงก็คือกดลูกศรขึ้นบนนะครับ ลองกดดูนะครับ มันจะย้อนกลับไป command อันเก่า โอเคไลโน่ปุ๊บ อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมตั้งใจจะทำคอนเทนต์อย่างหนึ่งซึ่งผมอะไปสะดุดกับปืนปืนหนึ่งครับ แล้วผมตั้งใจที่จะแบบ ทำให้คุณผู้ชมดูว่าปืนเนี่ยมันใช้ยังไงมันดีไม่ดี เดี๋ยวไว้มาดูกันนะครับว่าปืนนั้นมันคือปืนอะไร แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมไม่มี DLC นะครับผมก็เลยไปหาวิธีนี้มาได้นะครับ ก็คือวิธีที่เราแบบ เสกปืนออกมาทดสอบเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ถือว่าเป็นการโกงเกมนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เก็บเวลในนี้นะครับผมอันนี้แบบเป็นเหมือนแบบโหมดทดสอบนั่นเองนะครับผมก็ ใครที่อยากลองปืน DLC แต่ว่าไม่มีปืนนั้นก็ ไปใช้วิธีนี้กันได้นะครับ ผมไม่ห่วงนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วผมอะ ไปเจอวิธีมาจากฝรั่งมานะครับ ผมก็เลยแบบเราน่าจะมาทำเป็นภาษาไทยนะ น่าจะมีแบบมันน่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่น ที่อยากทดสอบอะไรหลาย ๆ อย่างแน่นอนนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผมอ๋อเดี๋ยวก่อนจบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอพูดนอกเรื่องนิดนึง เป็นเวลาผ่านมานานมาก ๆ นะครับ ที่ผมไม่ได้ทำคลิป Killing Floor 2 ลงมา สักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมแวะไปเล่นเกมอื่นนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ได้กลับมาเล่น Killing แล้วก็เลยแบบมาทำคลิปอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าอันดับ top five นะครับผมคลิปที่คนดูดูมากที่สุดในห้อง <laughs> ในช่องของผมเนี่ย ก็ยังเป็น Killing Floor 2 นะครับผมยังไงขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนจริง ๆ เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ ดูคลิปผมแล้วก็กด Subscribe เข้ามานะครับ หลักๆเนี่ยน่าจะมาจาก Killing Floor 2 กันกับนารากะนะครับยังไงก็ ถึงผมจะไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะครับผมแต่ว่าก็ยัง เป็นยังไงดีล่ะ ถึงผมจะไม่ได้เล่นเกมนี้นาน แต่ว่ายอดดูของช่องผมเนี่ย สูงที่สุดก็ยังเป็น Killing Floor 2 นะครับไงก็ขอขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับผมโอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปที่ผมเกริ่นไปจะมาเร็วๆนี้นะครับคลิปรีวิวปืน อะไรบางอย่างนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ครับผมโอเคสวัสดีครับ